สำหรับใครที่มีปัญหานะครับ ต้นมะละกอนะครับ โตช้าใบเหลืองใบหงิกนะครับ ลองนำสูตรนี้ไปใช้พระเอกของเราเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวผงชูรส เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ให้เราเตรียมนะครับ น้ำเปล่า สิบ ลิตร เราก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ใส่ไปสองฝาหรือว่าสองช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ผงชูรสนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเราจะใช้ห้าช้อนโต๊ะนะครับ ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการผสมนะครับ ให้เข้ากัน สูตรนี้นะครับ แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะครับ ต้นมะละกอก็จะใบเขียวดกนะครับ เจริญเติบโตได้ดีมะละกอนะครับ เป็นพืชที่ไม่ชอบชื้นแฉะนะครับ เพราะฉะนั้นครับอย่าให้รากมะละกอนะครับ แช่น้ำหรือว่าอยู่ในที่แฉะนะครับ เพราะว่าจะทำให้ต้นมะละกอของเรานะครับ เป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้ มะละกอเป็นพืชที่ไม่ชอบชื้นแฉะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รากมะละกอจะต้องไม่แช่น้ำนะครับ แล้วก็จะต้องไม่แฉะจนเกินไป เพราะว่าถ้าแฉะจนเกินไปก็จะทำให้มะละกอนะครับ เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับ ประมาณสองอาทิตย์นะครับ ใบที่เหลืองๆนะครับ ก็จะเริ่มเขียวนะครับ จะเห็นได้จากใบบนนะครับ เริ่มที่จะเขียวแล้วนะครับผม ก็จะช่วยในการนะครับ แตกยอดแตกหน่อนะครับมะละกอแล้วก็แตกยอดได้ดี แตกดอกได้ดีนะครับ สำหรับมะละกอไข่ที่กำลังออกดอกนะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้สูตรจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ผสมน้ำนะครับ แล้วก็ราดจากยอดนะครับ จากดอกลงมาเลยนะครับมะละกอนะครับ จะเป็นพืชที่มีรากอากาศนะครับ จะให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราไม่ควรที่จะนำใบไม้นะครับ หรือว่า นำอะไรมา ทับ โคนมะละกอเยอะๆนะครับ จะทำให้มะละกออึดอัดหายใจไม่ออกไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ รากอากาศนะครับ ควรที่จะเดินได้ดีนะครับ ถ่ายเทได้ดี รวมถึงนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนนะครับ มีนะครับ กิ้งกือนะครับหรือไส้เดือนน้อยๆแบบนี้นะครับ อย่าทิ้ง อย่าทำลายเขานะครับ เพราะว่าเป็นการบ่งบอกบ่งบอกว่า ดินของเรานะครับ อุดมสมบูรณ์นะครับ เวลาที่เราทำกับข้าวแล้วนะครับ เปลือกไข่อย่าทิ้งนะครับ ให้เรานำมาตากแดด แล้วก็นำมาตำหรือว่าบดให้ละเอียดนำมาโรยนะครับ เป็นปุ๋ยให้กับต้นมะละกอของเรานะครับ แล้วต้นมะละกอของเพื่อนๆนะครับ ก็จะลำต้นอวบนะครับ แข็งแรงนะครับ โตแบบนี้นะครับ